เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค เรามาต่อกันที่ passage ที่สองเนาะ อ่ะ อย่างที่พี่บอกว่าอันนี้เป็น error เพราะฉะนั้นเราอ่ะจะอ่านถึงแค่ประโยคที่เราต้องการใช้ตอบเนาะ ซึ่งในข้อนี้ก็คือถึงตรงนี้ อ่ะ แต่ว่าถ้าเป็น reading เนี่ย พี่แนะนำว่าเราควรจะอ่านหมดก่อนเนาะ แต่ในที่นี้มันเป็น error เป็นเรื่องของ grammar เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านถึงแค่นี้กัน อ่ะ มาเริ่มเลย เขาบอกว่า many people believe that it is unlucky to walk under a ladder อ่ะ เราจะแปลทีละประโยคเนาะ ก็บอกว่า หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่า unlucky ก็คือโชคไม่ดี ก็คือหลายๆคนเชื่อว่ามันจะทำให้เราโชคไม่ดี ถ้าเราเดินข้างใต้ ladder คือบันได ถ้าเราเดินเดินอยู่ใต้บันได อ่ะ ประโยคต่อมา เขาบอกว่า many others think that break the mirror or opening an umbrella indoors are signs of bad luck ก็คืออีกหลายๆคนเนี่ยก็คิดว่าการทำกระจกแตก หรือว่าการเปิดร่ม indoors ก็คือแบบในบ้านในที่ร่มอะไรเงี้ย signs ก็คือลางเนาะ เป็นลางของโชคไม่ดี อ่ะ คราวนี้คำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่า break the mirror เนาะ เรามาวิเคราะห์กันแบบเบสิกก่อน ว่าอ่ามันผิดยังไงบ้างเนาะ อ่ะ พี่จะบอก trick ให้อีก trick หนึ่งคือคำว่า or คืออย่างที่พี่เคยบอกไปนะว่าคำว่า and เนี่ย verb หน้า and กับหลัง and ควรจะไปในทางเดียวกัน ควรจะเป็น tense เดียวกัน รูปแบบเดียวกัน or เนี่ยก็เช่นกัน เราสามารถใช้หลัก parallel ได้เหมือนกัน ก็คือ verb ที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งในที่นี้คือคำว่า break ถูกไหม กับ verb ที่อยู่ข้างหลังคือคำว่า open ควรจะไปในทางเดียวกัน ซึ่งในที่นี้ open เนี่ยมันใช้คำว่า opening ดังนั้น break ของเราเนี่ยก็ควรจะใช้คำว่า breaking เหมือนกัน อ่ะ อันนี้คือจุดที่หนึ่งเนาะ คราวนี้เราก็ลองลงไปดูใน choice เราจะเห็นคำว่า breaking ข้อเดียวเลยเนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆในที่นี้เนี่ย ถ้าเราดูไวๆ ถ้าแบบเวลาเราจะหมดหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถตอบข้อห้าได้เลย อ่ะ แต่ในที่นี้พี่ก็อยากให้ระวังไว้นิดนึง เพราะว่ากฎข้อนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกๆข้อนะเราต้องวิเคราะห์ให้ดีๆ ดังนั้นเราก็มาดู choice ข้ออื่นกันบ้างเนาะ ดูว่ามันผิดจริงๆหรือเปล่า อ่ะ choice แต่ละ choice เนี่ย พอเป็นเรื่อง grammar พี่ก็เคยบอกนะว่าให้เราดูเรื่องความแตกต่าง เราจะได้รู้ว่าเราควรจะโฟกัสที่จุดไหน ดังนั้นเรามาดูกัน ห้า ข้อนี้มันแตกต่างยังไงบ้างเนาะ อันแรกเขาบอก to break mirrors มี s อันที่สอง break a mirror อันที่สาม having broken mirrors อันที่สี่ broke the mirror แล้วก็อันที่ห้า breaking a mirror ข้อแตกต่างแรกที่เราสังเกตเห็นเลยก็คือคำว่า mirror เนาะว่ามี s หรือว่าไม่มี s อันนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้หลัก parallel นี้ได้เหมือนกัน นอกจากที่มันจะต้องให้ verb อะมันเป็น tense เดียวกันแล้วอะไอตัวข้างหลังเนี่ยมันก็ควรจะไปในรูปแบบเดียวกันเหมือนกัน ซึ่งในที่นี้เขาบอกว่า an umbrella เนาะร่มหนึ่งคัน เขาพูดถึงร่มหนึ่งคัน ดังนั้นกระจกเนี่ยเขาก็ควรจะพูดถึงกระจกหนึ่งอันเหมือนกันเนาะแบบเหมือนเราพูดในประโยคเดียวกันในทำนองเดียวกันอะว่าหลายๆคนคิดว่าการที่เราทำกระจกแตก การที่เราเปิดร่มในบ้านเนี่ยเป็นสัญญาณของลางที่ไม่ดี ดังนั้นเวลาเราพูดถึงคำว่าเปิดร่มแล้วก็พูดถึงเปิดร่มแค่หนึ่งคันเนาะ ดังนั้นเราบอกเราพูดถึงการทำกระจกแตกแล้วก็ควรจะพูดถึงการทำกระจกแตกหนึ่งอันเหมือนกัน ดังนั้นอันที่เป็น mirrors ที่เติม s อะก็ผิดที่จุดนี้เนาะ อ่ะ ต่อมา ข้อสังเกตที่สองก็คือเป็น a mirror หรือว่า the mirror อย่างที่พี่บอกเนาะหลัก parallel ใช้ได้ตลอดเลย อันนี้เป็น an ดังนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น a ควรจะเป็น a เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่า the เนี่ย มันควรจะใช้สำหรับอันที่มีหนึ่งเดียวในโลก อย่างเช่น the sun the moon หรือว่าใช้กับสิ่งที่เราเคยพูดถึงมาก่อน แบบสมมติเราพูดถึงว่าแบบ a boy next to my house อย่างเงี้ยเราก็จะพูดถึงผู้ชายคนนี้ เด็กผู้ชายคนนี้ในประโยคถัดไปเราก็จะพูดถึง the boy ก็ได้นะคือเคย mention มาก่อน แต่ในที่นี้เราไม่เคย mention กระจกมาก่อน แล้วกระจกก็ไม่ได้มีหนึ่งเดียวในโลกเนาะ เพราะฉะนั้น the ก็ไม่ใช่ แล้วก็ที่ผิดอีกข้อหนึ่งของ choice ที่สี่เนี่ยก็คือคำว่า broke มันเป็น past tense เนาะ เพราะฉะนั้นในที่นี้อ่ะเราไม่ได้พูดถึงอะไรที่มันแบบเกิดขึ้นมาแล้วเลย มันพูดถึงแบบความเชื่อที่คนเขาเชื่อกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น present อ่ะดังนั้นอันนี้ก็ตัดทิ้งไป ส่วนข้อที่สองเนี่ย สิ่งที่มันต่างกับ choice ที่ห้าเนี่ย ก็คือ choice ที่ห้ามี ing เนาะ ซึ่งคำว่า breaking ในที่นี้เนี่ย พี่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ verb ing ที่พูดถึงแบบกำลังทำอยู่ เหมือนแบบ is eating อะไรเงี้ย ไม่ใช่บอกว่าเรากำลังกำลังทำอันนั้นอยู่แบบ continuous แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น gerund ซึ่ง gerund ก็คือ verb ที่มาบวก ing แล้วกลายเป็นนามถูกไหม อ่ะเราเคยพูดถึงเรื่องนี้กันไปแล้วเนาะ ซึ่งในที่นี้อ่ะประโยคนี้เขาบอกว่าหลายๆคนคิดว่าตามหลังคำว่าคิดว่าเนี่ยมันควรจะเป็นนามถูกไหมไม่ใช่เป็น verb อย่างเช่นเราบอกว่าหลายๆคนคิดว่าทำกระจกแตก อันเนี้ยคือเราก็จะฟังดูงงๆเนาะแต่ว่าพอเราบอกว่าหลายๆคนคิดว่าการทำกระจกแตก อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าการทำกระจกแตกเนี่ยมันมันฟังแล้วมันมันถูกต้องมากกว่าเนาะเพราะว่าถ้าสมมติเราบอกว่า break the mirror เฉยๆเนี่ย verb แบบมันต้องการ subject เนาะเพื่อที่จะให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ แต่ในที่นี้เราไม่มี subject ให้อะเราไม่มีใครเราไม่ไม่ได้บอกว่าแบบใครที่ทำกระจกแตก เราแค่จะบอกว่าการทำกระจกแตก เพราะฉะนั้นคำว่า break เนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะที่เราต้องการที่จะใส่ตรงนี้มันต้องเป็นนาม ซึ่งในที่นี้เราก็เปลี่ยนให้มันเป็น gerund แล้วก็เป็น a mirror เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ห้าเนาะอ่ะเรามาสรุปข้อนี้กัน ข้อนี้อย่างแรกก็คืออ่านแค่ถึงประโยคที่เราต้องการใช้ตอบเนาะ อย่างที่สองเรามาวิเคราะห์เบื้องต้นก่อนว่ามันผิดยังไงอ่ะแล้วก็หลักการที่พี่อยากให้เรารู้เนี่ยก็คือ or กับ and อะ verb ข้างหลังเนาะจะต้องไปไปทางเดียวกัน ส่วนนามเนี่ยก็ควรจะไปทางเดียวกันเหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าเราดูแค่ตรงเนี้ย โดยที่เรายังไม่ได้ไปดู choice เลยเนาะ เราก็จะเปลี่ยนเนาะจาก break the mirror ให้มันเหมือนเป็นรูปแบบเดียวกับ opening an umbrella เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็น breaking a mirror ซึ่งก็จะเป็น choice ที่ถูกเลยเนาะ แต่ว่าอย่างที่พี่บอกว่าหลักการนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้สำหรับทุกข้อ ถ้าสมมติว่าเราเหลือเวลาน้อยแล้วอะอ่ะเราก็สามารถตอบไปได้เลยเนาะ ก็คือโอกาสถูกมันก็มีเยอะแหละ แต่ว่าโอกาสผิดมันก็ยังมีอยู่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราเหลือเวลาเนี่ย พี่ก็อยากให้เรามาดู choice อื่นๆด้วยเหมือนกันว่ามันผิดจริงๆหรือเปล่า แล้วก็จากที่พี่วิเคราะห์ให้ดูเมื่อกี้เนาะ mirror ไม่ควรมี s ดังนั้นก็ตัดไปได้สอง choice ส่วนอันนี้เนี่ย break มันเป็น verb ในที่นี้เราต้องการนามเนาะ เพราะฉะนั้นก็ตัดไปได้อีก choice หนึ่งส่วนอันนี้ก็ผิดตั้งแต่มันเป็น past ผิดที่เป็น the แถมผิดอีกจุดหนึ่งของข้อที่สี่เนี่ยก็คือมันก็เป็น verb เหมือนกัน ผิดแบบเดียวกับข้อ สอง เลย ดังนั้นเนี่ยข้อที่ถูกต้องมากที่สุดก็คือข้อที่ห้าเนาะ breaking a mirror การทำกระจกแตก
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่งอ๋อนี่ไง เย้เจอแล้ว กดสิคะ